เราที่ผ่านมาเราหลงทางนะครับเราออกกฎระเบียบนะครับพร้อมกับกฎหมายสำคัญในการบังคับใช้พี่น้องชาวประมง ท่านนายกรัฐมนตรีท่านกำกับและสั่งการชัดเจนว่าท่านต้องไปแก้ไข ตอนนั้นที่เราลงพื้นที่จังหวัดสมุทรสาครนะครับยังไม่ได้เป็นรัฐมนตรีนะครับยังเป็นว่าที่กัน นะครับผมมาหารือกันว่าเราจะทำยังไง และหลังจากวันนั้นผมขออนุมัติท่านนายกรัฐมนตรีแต่งตั้งคณะกรรมการแก้ไขการประมงนะครับโดยมีผมเป็นประธานนะครับมีคณะกรรมการหลายๆท่านจากทุกภาคส่วนทุกกระทรวงที่เกี่ยวข้อง พี่น้องครับ กฎหมาย ที่จำเป็นต้องแก้ไข ที่มันมีผลกระทบต่อภาคการเกษตรประเภทประมง 19 ฉบับ เราแก้ไขภายใน 99 วัน เรียบร้อยแล้ว
หนึ่งในนโยบายสำคัญของร้อยเอกธรรมนัส พรหมเผ่า รัฐมนตรีว่าการกระทรวงเกษตรและสหกรณ์ คือการเร่งแก้ไขปัญหาและบรรเทาความเดือดร้อนให้กับพี่น้องชาวประมง การปรับปรุงแก้ไขกฎหมาย และการบังคับใช้กฎหมายที่มีผลกระทบต่อชาวประมง จึงเป็นเรื่องที่ท่านรัฐมนตรีเน้นย้ำให้เร่งดำเนินการ โดยให้กรมประมงบูรณาการหาทางออกร่วมกับพี่น้องชาวประมงผู้มีส่วนได้ส่วนเสีย ทั้งประมงพื้นบ้านและประมงพาณิชย์ ให้เกิดความเท่าเทียม ทรัพยากรสัตว์น้ำมีความยั่งยืน และไม่กระทบกับหลักเกณฑ์ในการปฏิบัติตามมาตรฐานสากล ปัจจุบันได้ดำเนินการแก้ไขกฎหมายลำดับรองจำนวน 19 ฉบับเป็นที่เรียบร้อยแล้ว นอกจากนั้นล่าสุดคณะรัฐมนตรีได้มีมติเห็นชอบ ร่างพระราชบัญญัติแก้ไขเพิ่มเติม พระราชกำหนดการประมงพุทธศักราช 2558 ตามที่คณะกรรมการแก้ไขปัญหาการประมงทางทะเลเสนอ เพื่อให้สอดคล้องเหมาะสมกับสถานการณ์ ส่งเสริมการทำการประมงให้มีประสิทธิภาพมากยิ่งขึ้น และบรรเทาความเดือดร้อนให้แก่ชาวประมง และประชาชนที่เกี่ยวข้อง นอกจากการแก้ไขปัญหาด้านกฎหมายประมงแล้ว การบริหารจัดการทรัพยากรสัตว์น้ำให้เกิดความยั่งยืน ก็เป็นอีกหนึ่งนโยบายสำคัญ ที่ร้อยเอกธรรมนัส พรหมเผ่า ให้ความสำคัญ และสั่งการให้กรมประมง มุ่งเน้นการบริหารจัดการทรัพยากรสัตว์น้ำเพื่อให้เกิดประโยชน์อย่างคุ้มค่า พี่น้องชาวประมงและประชาชนในประเทศ มีทรัพยากรสัตว์น้ำไว้ใช้อย่างยั่งยืน ควบคู่ไปกับการประกอบอาชีพประมงที่เข้มแข็ง มาตรการบริหารจัดการทรัพยากรสัตว์น้ำมีไข่ วางไข่ เลี้ยงตัวอ่อนในพื้นที่ทะเลอ่าวไทยและอันดามัน หรือรู้จักกันในชื่อมาตรการปิดอ่าว อีกหนึ่งมาตรการสำคัญที่อนุรักษ์พ่อแม่พันธุ์สัตว์น้ำที่มีไข่แก่ พร้อมสืบพันธุ์วางไข่ และอนุรักษ์สัตว์น้ำวัยอ่อนให้เจริญเติบโตเป็นสัตว์น้ำรุ่นใหม่ สามารถฟื้นฟูทรัพยากรสัตว์น้ำให้มีใช้อย่างยั่งยืน และเป็นมาตรการที่สำคัญของกรมประมงที่ดำเนินการมาอย่างต่อเนื่อง มีการประเมินผลทางวิชาการ พบว่าพื้นที่และช่วงเวลาตามมาตรการมีความถูกต้องและเหมาะสม สอดคล้องกับฤดูสัตว์น้ำมีไข่วางไข่ และเป็นส่วนหนึ่งในการคงความสมดุลทางธรรมชาติ
ครับมาตรการปิดอ่าวเป็นมาตรการที่มีความสำคัญนะครับในการดูแลพ่อแม่พันธุ์ สัตว์น้ำวางไข่มีไข่และเลี้ยงตัวในวัยอ่อนทั้งฝั่งอ่าวไทยและ ฝั่ง อันดามัน ครับในการ ดำเนินการปิด อ่าวไทยในฤดูปลามีไข่วางไข่และเลี้ยงตัวอ่อนเราได้แบ่งพื้นที่ออกเป็น2ช่วงเวลาช่วงเวลาแรกก็คือในพื้นที่จังหวัดประจวบคีรีขันธ์ตั้งแต่เขาม่องไล่จนถึงอำเภอดอนสักของจังหวัดสุราษฎร์ธานีโดยมีพื้นที่ประมาณ 26,400 ตารางกิโลเมตรเพื่อที่จะคุ้มครองแหล่งทั้งพ่อแม่พันธุ์เหล่านี้ให้เขา เจริญเติบโตออกวางไข่สำหรับการปิดอ่าวไทยช่วงที่ 2 ระยะเวลาตั้งแต่วันที่ 16 พฤษภา ถึง 14 มิถุนายนนะครับของทุกปี โดยจะเป็น ห่วงของพื้นที่เขตชายฝั่งในพื้นที่ 3 จังหวัดเพื่อจะคุ้มครองลูกพันธุ์รวมพื้นที่ทั้งหมด 8,100 ตารางกิโลเมตรในห่วง เวลา เดียวกันนะครับเพื่อที่จะ ส่งต่อปลาวัยรุ่นให้เดินทางเข้าสู่ อ่าวไทยรูปตัวกอเพื่อเจริญเติบโตตามวัฏจักร
ในช่วงมาตรการ กรมประมงได้กำหนดให้ใช้เครื่องมือประมงบางชนิดจำนวน 11 เครื่องมือทำการประมงในเขตพื้นที่มาตรการได้ดังนี้
กรมประมงต้องขอขอบคุณพี่น้องชาวประมงที่ให้ความร่วมมือด้วยดีมาตลอด เพื่อที่จะมีส่วนร่วมในการใช้ทรัพยากรเหล่านี้สู่ความยั่งยืนของพวกเราทุกคนต่อไปครับ